สวัสดีครับ วันนี้เรามาอยู่ที่ บนรถ ไปสวนน้ำลายอะไรนะ What the fuck? รามายณะกันครับ ตอนนี้เรากำลังอยู่บนทางด่วน เรามาดูสมาชิกของเรากันนะคะ คนขับรถ ส่งต่อไป สมาชิกของเราอีกคนนั้น
เติมพลังก่อนไปเล่นน้ำกัน เราอยู่ไร่ป้าแมว ไปกัน
ตอนนี้เราก็มาถึงแล้วนะคะสวนน้ำ พร้อมกันหรือยัง พร้อมกันหรือยัง
พร้อมแล้ว
พร้อมคนเดียวอะพร้อมไหม พร้อมไหม
พร้อมแล้ว พร้อมครับ พร้อมครับ
Let's go!
ตอนนี้ก็เปลี่ยนชุดกันเรียบร้อย พร้อมกับอุปกรณ์การถ่ายทำ ต่อไปเราจะไปไหน ไปไหนกันก่อน
จะไป
ไปเล่นน้ำไหม
เล่นน้ำ
ไปทางไหน
ไปนั่น ไปเล่นน้ำกัน
มา ตอนนี้มา จีโน่มาแล้ว จีโน่มาแล้ว
เปียกแล้ว
เป็นไงบ้าง โอ้เทบะเทบะ
เปลี่ยนสีผมมากเลยอ่ะ ได้ ของเลย ข้อหาของการใช้ฟิลเตอร์ถ่าย นี่นี่นี่ คนข้างหลังไม่รู้เรื่องแล้วนะ ตัวนะคะ ได้ค่ะค่ะโอเคค่ะ เราจะออกไปนอก อะไรนะทะเลสาบแล้วเขายังอยู่ที่เดิมอยู่เขายังอยู่ชายหาดอยู่เลย ดูสิดูความหันหน้าดูทำ เข้าใจทำกันอ่ะ ไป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  ต้องคู่ใครทีนี้
นั่นดิ
ตา
ปัญหาคือโคตรเหนื่อยเลยระหว่างทางขึ้นมายังไม่ทันเล่นเลย
และน้องไม่มีคู่ครับทุกคน
น้องไม่มีคู่
จีโน่ไปคนเดียวสุดๆ
เราก็มารอดูกันนะฮะ
3 คนเหรอ
คนมันสูงมาก ว่ามันสูงขนาดไหนอะ
ไม่มีคู่อ่ะ ทำไมอ่ะ น้ำเข้าป่ะน่ะ
สูงมากครับ
เราจะไปเล่นของเด็กกันนะคะเหมาะกับเราที่สุดแล้วนะคะ
ไปน้ำหัวโจก
นำเลยค่ะ
ตายกลัว
นำเลย
ตอนนี้เราก็เดินเอาห่วงยางไปขึ้นสไลเดอร์กันนะฮะ แต่ว่าเหนื่อยมาก กล้องก็จะเรียวๆหน่อย ตอนนี้ทำการเกี่ยงกันอยู่
รออยู่เนี่ย
มึงเราจะไม่นั่งด้วยกันนะ
เพราะอะไรวะ
เพราะว่าเราอายุ25มันจะไม่มีใครดึงดวงเราเว้ย <laughs> อายุ25สองคน25ค่ะ
25 บวก 8
<laughs> ขอความรู้สึกหลังจากที่ไปเล่นสไลเดอร์มาฮะ
อีกรอบไหม
วิญญาณหลุดไปสิ ไปเลยไปเลย
ตายแล้วเกิดใหม่
ดูหน้าเนยด้วยดูหน้าเนยด้วย
ตายแล้วเกิด
อันนี้ก็คือสภาพหลังจากไปเล่นสไลเดอร์มานะฮะ
ตายแล้วเกิดใหม่ ช่วยคนจมน้ำช่วยกุ้งจมน้ำ ช่วยกุ้งจมน้ำกัน
จะไปขึ้นสไลเดอร์กันนะฮะ พร้อมไหมทุกคน พร้อมไหม ไม่
เรารู้สึกเกะกะเขามากเลยอะ
เราอัดวิดีโออยู่
จะเล่นแคปซูลอยู่ไหม นี่ซีนี่ผู้อัดคลิปเล่นเลยไม่เคยเล่น
ซีอยู่ที่ซีเยอะเดี๋ยว
เฮ้ยตรงนี้พื้นลื่นแล้วอ่ะ โอ้โห เป็นคลื่นเลย อ๋อมันไปทางนู้นวนมาใช่ไหม โอเค ไปผิดทางแล้ว ไปทางไหนอ่ะไม่รู้ว่าซ้ายขวาเอาไหนดี ขวาละซ้ายดีเอาเนี้ยแหละ มาเร็ว รอ มาแคปตา
พอเรา น้ำพักหนึ่ง กูก็ไหลสบายเลย
เลยไม่ได้ถ่ายเลยจังหวะคนคว่ำ ช็อต feel มากอ่ะ
Go go แรงมาก แรงมาก พร้อมยังฮะ คนดู หนึ่ง
สู้เขา สู้เขา ดูดิ
เราก็พัก
บ่าย 3-4 โมง
กินน้ำกินข้าวก่อนนะ กินอะไรฮะ
น้ำมะพร้าว
เอาทูโทนหนึ่งคนฮะ
ขอสแกนค่ะรับเครื่องมือหน่อยค่ะ
ข้าวฮะ <laughs> ระหว่างรออาหาร
People be cheated. Love.
Be hated. Friends arrested. Eating is the best.
นานจังอ่ะ
เอาใจเย็น
ตอนนี้ก็ หมากลำบนฮะ
เรื่องนี้เป็นภาพจริง ไม่ได้ถ่ายทำคนที่เห็นในภาพก็เป็นคนจริง
ทำอะไรอ่ะ
ๆ ไม่ใช่ตัวแสดง
พบพยูนโกยตื้นสองตัวค่ะ ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะคุณเพิ่งลงมาจากสระเด็ก จริงๆจริงๆแล้วคุณช่ำชองในสระเด็กใช่ไหมฮะ
ฮัลโหล
Hello, what's your name?
What's your name?
What's your name?
Hello.
Nice to meet you. <laughs> Go to slider. Go to slider. ชิดชิด
Let's go ไปกับคุณอะ
เออ
ไป Go go go
With sit.
Go go go
With her, with her. Go go
Go go go.
go. Slider slider. ความรู้สึกเป็นไงบ้างคะคุณเพิ่งลงมาจากสไลเดอร์เด็ก
อุ่นมากครับ
ทู คู่
ก็ทับซีไปหนึ่ง แต่อันดับหนึ่งเลยครับที่หนึ่งเลยครับเรื่องนี้ขึ้นคานทั้งคู่
อันนี้เป็นสองสาวโสดแห่งช่องใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ก็คือไม่มีใครเอาหรือว่าไม่เอาใครฮะ
ไม่มีใครเอา
<laughs>
อยู่ส่วนมากจะเป็นอย่างที่สอง
แล้ว เรารับปากกันว่าจะขึ้นคานไปพร้อมกันใช่ไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่รับปากค่ะ เราจะไม่ยอมขึ้นคานแน่นอน แต่ตอนนี้ขึ้นคานอยู่
ชื่ออะไรฝากเนื้อฝากตัวแล้ว
ชื่อซีรีส์นะคะ ขยี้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 เบาๆ
ขยี้ใบเหรอ
ขยี้ไปน้ำเข้า
ซีวีขยี้ใบนะคะ
ใช่ค่ะ
ติดตามตรงไหนติดตามตรงนี้ตรงนี้
ติดตามได้ที่ IIRXNX นะคะ IG ค่ะ
โอเค กดติดตามได้ที่ IG ตริง
เน่
กูทำซาวเองด้วย แล้วก็ Facebook ตรงนี้นะฮะ
โอ
ฝากกดไลค์กด Subscribe ให้กับสองสาวที่จะขึ้นคานด้วยนะฮะ
้ ไอจีตรงนี้เลยค่ะ
ตัดต่อนะ
โอ้
ว้าว
ลูกพาว BBC
ว้าว ชื่อไฮอะไรวะจำชื่อไอจีไม่ได้จะใส่ไว้ตรงนี้นะคะ ตรงนี้
ติดตามได้โสดไหมสถานะ
โสดค่ะ มีแฟนแล้วอยู่ในฝัน
โสดอะเรื่องจริงจริงกับข่าวลือ
บ้าง อะไรบ้าง อะไรบ้าง
อันนี้เรากินไอติมนะฮะทำไมมันดูห่างไกลจังเราต้องนั่งบังไฟก่อน
ไม่ ตั้งใจถ่ายไกลๆมันจะได้เห็นปก
บอกเลย ว่าเราทำอะไรกัน ปิดคลิปดิ
โยนเกมมากเลย
ซีปิดคลิปให้พี่หน่อย
เก็บ สวัสดีค่ะ
ปิดคลิปนะคะ
เดินไปแล้วเหม็น
เรากิน เราไม่ได้ปิดคลิปนะคะเราเพิ่งมากินเพราะว่าเราหิวมาก
สำหรับ
เอาอัดเกินกันไง
สำหรับทริปโจทริป ทริป ทริปอะไรนะ
คลิปเนี่ย 100 เนี่ย
อยากได้ทิปเหรอ
ไม่สำหรับทริปสวนน้ำวันนี้นะคะ ไม่มีอะไรมากค่ะ จบที่
ปวดขามากเราจะเล่นเสร็จรีวิวหน่อย
แคมปิ้งอ่ะทำไมต้องแย่งกันพูดเลย
แต่บอกปิดคลิปว่ะรีวิวหน่อย อ่ะ ตีกันตายค่ะทริปนี้
รีวิวสภาพหน่อยขอ3 คำให้กับวันนี้
ปวดขามาก
คำกู
เอ้า จากเราคิดได้บ้างไงนะ
3 คำสำหรับวันนี้ค่ะเดี๋ยว
ปวดขามาก
มา
ปวดขามาก
คุยกับไมค์ไข่แข็งอะ
วิสุดท้าย
วิ
ทำไมวะ
เออช่างมัน
ไอติมไข่เค็ม
ไม่มันเกิน 3 คำ
เอา เอา ไอติมอร่อยมากไม่ได้
3 คำสำหรับที่วันนี้
เอาติมเหอะติม
ติมอร่อยมาก
เออ โอ้ย ติมอร่อยมาก
เราต้อง
ไม่เกี่ยวอะไรกับสวนน้ำ
ซอฟเสียงลงมาหน่อยนิดนึง
อ่ะ กินหน่อย
อ่ะ
โอเค
ง่วงนอนมาก
เออ
เอาแม่จ่อ
เราล่ะ ปวดหลังมาก
เออ อ่ะเดี๋ยว
วิสุดท้ายจนสวนน้ำจะปิดก็ยังไม่กลับ
ปิดคลิป
เออเล่นจนกาด จำหน้าได้ อีห้าตัวนี้อยู่ยันสระปิด
และแล้ว เราก็ได้กลับพร้อมเขาจริงๆอย่างที่เขาว่า
เออ
จนไฟปิดอ่ะ
จบแล้ว
สนุกมาก
สำหรับวันนี้
ไม่อย่าพึ่งมึงก็รีบเดียวเขายังไม่ได้พูดเลยว่าแบบ
โอ้คุณเหนื่อย สำหรับวันนี้จบแค่นี้นะคะ
อะไรวะ
บ๊ายบาย
เราขอท้าให้คุณ เดินลงบันได
งานตัวแล้ว
เป็นยังไงบ้างกับการลงบันได
งานตัวแล้ว รอลุ้นพรุ่งนี้เลยทีนั้นว่าจะหนักขนาดไหน
เมื่อกี้เราลงไปแล้ว ชิวๆ
รับได้ พรุ่งนี้โคตรลุ้นนะพี่นะ
รีวิวสภาพหลังจากเล่นน้ำมานะคะ